มาพบกันในแนวทางฮานอยปกตินะครับผมประจำวันอังคารที่ 13 นะครับ สำหรับฮานอยปกติเมื่อวานเจาะ 4224 นะครับ ฮานอยพิเศษไม่มาฮานอย วีไอพี 0 เด้งบนล่างนะครับเจาะ 09 นะครับ 2 วันที่ผ่านมา มาวันละ 1 2 ฮานอยยังต่ำครับนะครับขอลุ้นกันต่อวันนี้ครับเมื่อวาน 442 51 ครับวันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ 6 นะครับเมื่อวานแต้มเท่ากับบนล่าง 6 นะครับระวัง 6 มาหรือระวังเบิ้ลครับเนาะก็ยังแปลกใจอยู่ครับทำไมไม่เบิ้ลทักทีเลขออกซ้ำๆเดิมๆสำหรับฮานอยปกตินะครับวันนี้เด่นสุด 6 ครับ26 46 56 ครับ26 46 56 34 54 38 ครับ มัด2เข้าไปครับมัด2เข้าไปครับ2 2 6 2 6 6 2 4 6 2 5 6 นะครับ2 3 4 2 5 4 แล้วก็2 3 8 ครับ 18:30 น.มาลุ้นผลกันครับ